สวัสดีครับอยู่กับผมรักของทีวีกับเกม Naruto Ninja Hero นะครับ ต่อกัน part 8หรือ part 9ครับ น่าจะ part 8นะโอเค ไปกันเลยครับ เราจะหายไปนาน ฟิตเจ อันนี้เขาก็สู้กันเสร็จแล้วนะครับ ซาโซริก็บอกว่าอะไร ฉันจะไม่ยอมเด็ดขาด หมดแรง ล้มฮะ ซากุระ เราทำเสียง เจ็บโดนพิษบาดแผลไม่ไหว โดนพิษนะครับซากุระโดนพิษเข้าไป เจ้าไม่มีทางรอดจากการโดนพิษครั้งนี้ได้หรอก แกทำอะไรเนี่ย ฉันก็ทำสิ่งที่ฉันควรจะทำ ฆ่ามัน แล้วก็ รักษา เจ็บเจ็บ อดทนไว้นะฉันจะช่วยเธอเอง เห็นประโยชน์หรอก อะไรนินจา เขาสีนามา แล้วก็เป็นนินจา เป็นมากกว่าใช่เราเห็น มากกว่า อะไรนินจา แล้วก็ครอบครัวซาโซริ ผมแปลไม่ออกนะ จะต้องเก็บพ่อแม่ไป เจ็บเจ็บซากุระเจ็บ โอเคมาเริ่ม จะเล่นใช่ไหม ไปเข้าซีนาม่าต้องนาม่าตามละ ซากุระ เจ้าต้องรอดนะถูกเปล่านะ พ่อแม่เรือไม่แปลกันมั้ง แปลที่เข้าใจก็แล้วกันนะครับ เก่งมากนะที่จะฟื้นมาอีก ผมก็แปลเข้าใจกันแล้วฮะ เจ้ารู้อะไรไหม โอโรจิมารุ อะไรอะ กัน อะไรนะ ไม่ใช่ละ เจ้าโอโรจิมารุมันทำกับฉันแบบนี้ อ่ะ ไม่เข้าใจฮะ ฉัน จะ วิถีนินจาของฉัน จบ สำเร็จแล้ว อ่ะ พูดจบซะงั้น ฉากนี้ก็จะเป็นฉากที่ซาโซริตายนะครับ เฮ้ย เราจะเจอปะจะ ซาโซริ ไม่ได้นะ มาต่อนะครับ
ไนท์เห็นซิมดีแท็กมั้งไหมอเมซื้อมาใหม่อ่ะ
โอเคเรากลับมาต่อกันเลยจะการ์ดซาโซรินะครับ ไม่ใช่ตัวซาโซริ ติดเกมเศรษฐีมากันไปพาร์เตอร์การ์ดซาโซริ ไม่เฟกครับ ไปต่อกันเลย วันนี้ก็จะเล่นนารูโตะ อ๋ออีตอนนี้เอง ไม่ขอสปอยครับ นี่พอจะเข้าใจกันอยู่แล้ว นารูโตะอุซึมากิ อะไรนะชอบท่านารูโตะที่มันบอกนารูโตะอุซึมากิมาล่ะ ก็ชอบอะ เจอเจ้าเดอิดาระนะครับ โอ้เพียบ หมุนตัว ท่าที่คุณเคย ผมชอบใช้ท่านี้นะเจอไอ้เจ้าพวกนี้ มันจะทำให้แบบทั่วถึง อ่ะสุดจักรไม่โดนนะ มาเส้นไทย แบบหนึ่งหาเจ้า หนึ่งหาเจอละ ไม่โดนครับ ดูถูกผมเกินไปแล้ว สูลงจักร มาเส้นไทย โอ้โห ไม่ได้เอ็ม กดไม่ติดนะ เจอคอมโบซะหน่อย โอ้โหไม่โดนนะ โอ้ย What the fuck What the fucker อี อืม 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 โอ้ประสานท่าท่าน ทากาชิ ไม่ได้แอมครับไม่ได้แอมผมหรอก มาไม่ได้แอมหรอก ไม่โดน อยากจะปิดฉากด้วยท่าไม่ตาย โดนเถอะโดนเถอะ โดนเถอะ อยากปิดฉากด้วยท่าไม่ตาย โอ้โหไม่โดน โดนเถอะโดนเถอะไม่โดน อยากปิดฉากด้วยท่าไม่ตายอ่ะ ไม่เป็นไรก็ได้ปิดฉากธรรมดาเนี่ย อ้าวมึงมาแย่งปิดซีนกูทากาชิ มาแย่งกูทำไม มาแย่งกูอีก เฮ้ยมึงอยู่ไหนเมื่อกี้นี้มึงอยู่ไหน ออกมา น่ากูเห็นแล้ว มันตีกูละเอาจะเอาไหม มึงจะเอาไหม มา อ๋อไม่ต้องสนใจมันนะมันต้องช่วยเรา สแกน อ่ะ มา อ๋อต้องไปฆ่าตัวใหญ่ก่อนใช่ไหม มีตัวใหญ่อยู่นะอันไหนไงกูเห็นแล้ว ใครที่พูดจาหยาบคาย ขอโทษขออภัยด้วย เด็กเล็กเด็กแดงดูอยู่ผมก็ขออภัยอย่างสุดๆ เออ Capture อะไรโอ้โหถ้าไม่มี Capture Capture มันเป็น ไม่โดนวะ งงเลยครับ โอ้ยโดนระเบิดอีก กูละงง เฮ้ยระเบิด ตูบ โคตรเวอร์โดนระเบิดไปตาย เฮ้ยกดผิดท่า เออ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  อ๋อตรงนี้ไม่ต้องอ๋อ ตรงนี้ไม่ต้องมาสนใจมันนะครับคากาชิก็จะหายไป จะไม่มาช่วยเรามาเราไม่ต้องสนใจมันหาตัวอย่างเดียว
อีไนท์ วันทูคอแล้วอยากรู้เบอร์
กลับมาต่อกันนะครับเมื่อกี้คือเมื่อกี้เกมค้าง ไม่สามารถเล่นเกมเล่นตรงนี้ได้นะเพราะมันค้างโอเคไปกันต่อ ตัวอีเด็กตอนนี้ก็เจ้าเดอิดาระก็มานะครับ อ้าวจุดจบ เก็บของก่อน อยู่ไหน อะไรนารูโตะนารูโตะ ไม่รับฝากครับ นี่กูเจอเนี่ยกูเจอละ ฟันเลย ไม่ต้องหลบแล้วไม่ต้องหลบมันโดนทุกคนครับ ไม่ต้องห่วง ไม่ได้เด็ก ไม่ได้เด็ก โอ้โหมันท่านี้เลยเหรอ เด็กกระสุนตรงจับ ขอลูกน้องก่อนเลย อ๋อลืมไปว่ากดสามเหลี่ยมคายแล้วนะ ขอก่อนเลย กดไม่ทัน โอ๊ยไม่ทันอีก อย่าโกงสิ เออนั่นแหละมา มาอยู่ไหนอยู่ไหนมาเออ จับตัวง่ายแล้วจับตัวง่ายแล้ว เอ้ยงงแล้วมึนไปหมดเลย จับตัวง่ายแล้ว โดนโดนแล้ว ไม่ต้องห่วง เด็กอันนี้วูหมดหลอด หมดหลอด หมดหลอด อ่ะ ฉันยังไม่ยอมแพ้แกหรอก mission complete นะครับ จะก็ไปตามกันดูที่ชอบก็ไลค์ subscribe ก็แชร์กันคลิปสำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลาก่อนครับสวัสดีครับผม อู้เกต โยสัต โอเค โอเคครับไปแล้วครับ เฮ้ยก็ยังมีcutscene โอ เค คือคาร่ามานะ ไอ้หมอนี่มันไม่ใช่เล่นๆนะ อ่านเอาหรือเปล่า ใครจะบ้าคืนหรอไอ้โง่เว้ย ผมแปลให้เข้าใจนะ คืนมาเดี๋ยวนี้ ก่อนที่จะสายเกินไป ศิลปะคือการ ระเบิด <laughs> หายไปแล้ว ฮะ อะไรอ่ะ หมอนี่ โอเค ก็คือในใจนะครับ นารุโตะซากุระมาแล้ว กาจู เป็นอะไรหรือเปล่า ซากุระ ใช่ มาอะไรกานะ เจอกาแล้ว มันก็เป็นฉากเศร้า ฉากหนึ่งนะครับ ก็แกคุยมาซึ ไม่มีวัน จริงเหรอ ข้าโจ โอเค ได้การคากาชิเอ้ย <laughs> ได้ตัวคากาชิมาพูดการ์ดอีกแล้วอะไรวะโอเค ไปอ่านด้วยกันก่อนนะครับแล้วก็จบ part ก็แล้วกัน มันสนุกอะอยากอ่านให้ผู้ชมทุกฟังให้ทุกคน ทุกคนทุกท่านผู้ชมทุกท่านโอ้ ดีไอ ซายซาซา หรือทราย แล้วก็จะเป็นฉากเศร้าซากุระ อะไรไม่ ก็อะไรแก เป็นอะไรนะ แกรู้ว่าแกจะเป็นโฮครั้งนี้ให้ได้เอ้ย โอ้โหถูกแล้วโฮครั้งนี้ เขาเรียกว่า อะไรครั้งนี้สักอย่าง สำหรับความคิดซะนารุโตะอุซุบากิ ไม่จริงใช่ไหม ฮะ แล้วก็ได้ตายลงนะครับ ช่วงนี้ยังไม่ตายง่ายหรอก กาว่ามันเป็นเพื่อนของฉัน มันเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด เราโจก็ร้องไห้เลยนะครับ ผมก็เสียใจนะจริงๆเลยถ้าเพื่อนผมตายเลย แต่ผมไม่หรอกมั้ง เป็นทาสึเกะเอ๊ะซาสึเกะ แล้วผมไม่กาละ เพื่อนของฉัน จะไม่ต้องไม่ถึงเวลาตาย นาโจเขาก็แลกชีวิตกับการะครับปัจจุบันก็ ทำอะไรรีบๆทำครับอะไร อะไรทำอะไรอ่ะ ยาโจเขากำลังรักษากาละอยู่ด้วยการ ใช้ชีวิตของเนี่ยยาโจเขาใช้คาถาของวิชาของตัวเอง ทำให้กาละหายครับเอาชีวิตตัวเองให้กาละนะครับแล้วกาละก็ฟื้นขึ้นมา ยาโจก็ตายนะครับ ไม่ ทำไมล่ะ เจ้า อันนี้ก็จะเป็น ฉากนี้ก็จะไม่มีลงใน โทรศัพท์นะครับคากาชิก็พูดไป ว่ากาการะเป็นเพื่อนของนายที่ดีที่สุด โออิโตะนายควรดูเขาไว้นะ มันก็ใช้พลังของนารูโตะช่วย ในการฟื้นขึ้นมา ฉันแก่แล้วเพราะฉัน ไม่ควรอยู่ในโลกนี้ต้องให้หนุ่มๆสาวๆอยู่แต่ ฉันมันตกยุคฉันไปแล้วล่ะ ฉันคง ไม่ต้องมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ละ นารูโตะ คือความหวังสุดท้าย กาจะ ฟื้นขึ้นมานะ ครับ การะ ใคร กาละ กาละ โอ้ กาละ นารูโตะ มันก็ดีใจกันว่ากาละฟื้นแล้วเย้ฟื้นแล้ว ก็สาวปึ๊บ อะไร ทุกคน ตอนนี้ อะไร จะบอก อะไร น่าจะตายนะ ความจบยังไงก็กาละไม่ตายนะครับ โอเค นารูโตะ ท่านย่าโจเสียชีวิตเพราะช่วยกาละ นะครับ ใช่ ท่านย่าโจ ไปดีนะ โอเคครับ ย่า งั้นคงต้องกลับหมู่บ้านก่อนแล้วนะกาละ ครั้งหน้าเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ กลับไปครั้งสุดท้ายสิเพื่อน ฮะ ได้สิเพื่อน เราเป็นเพื่อนกันนี่นะ เดี๋ยวจับมือ shake hand สักหน่อย โอเคครับผม เจอกันไป part ที่ลืมช่วยกดไลค์ Subscribe เป็นใจเช่นเคย สำหรับวันนี้เราขอลาตัว ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผมนะครับ ก็ได้ตัวกาลามา ไม่พูดผิดแล้ว โอเค เย่ ไปนะครับ สวัสดีครับ